สวัสดีสหายที่รักชาวแสงและผู้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณรวมถึงผู้ที่ก้าวเข้ามาเส้นทางสายจิตวิญญาณเช่นเดิมฉันจะบอกพวกเธอว่าฉันไม่ใช่คุรุไม่ใช่โค้ชไม่ใช่ master และไม่ใช่ผู้นำทางจิตวิญญาณฉันเพียงแค่นำประสบการณ์การตื่นรู้ของฉันมาแชร์และแบ่งปันเส้นทางสายจิตวิญญาณการตื่นรู้ของฉันให้สหายชาวแสงและผู้ที่สนใจรับรู้ถึงวิธีการปฏิบัติของฉันน่าจะเป็นประโยชน์และเผื่อใครจะนำมาประยุกต์ปรับใช้กับตนเองย่อมเป็นไปตามเจตจำนงเสรีของคนนั้น สหายที่รักทั้งหลายในชีวิตคนคนหนึ่งเมื่อจิตวิญญาณได้ตื่นรู้และรับการพัฒนาเติบโตขึ้นผู้ที่ตื่นรู้ได้รู้เห็นความเป็นจริงภายในและภายนอกแต่ที่รักทั้งหลายการตื่นรู้อย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะพาจิตวิญญาณเธอขึ้นไปสู่ 5D Dimension ได้หรอกนะจำเป็นอย่างยิ่งที่จิตสำนึกของเธอต้องอยู่ในสภาวะความสั่นสะเทือนของคลื่นความถี่ที่สูงอยู่ตลอดรักไร้เงื่อในไขมีเมตตาอ่อนโยนไม่ก้าวล่วงผู้อื่นด้วยคำพูดและการกระทำมีทัศนคติที่อยู่ในเชิงบวกและมองเห็นจิตวิญญาณมีความเท่าเทียมกันทั้งอนันตจักรวาลฉันหมายถึงตัวฉันตัวเธอและ ผู้อื่นด้วยพูดง่ายๆเธอต้องตัดเรื่องชนชั้นวรรณะออกไปจากจิตใต้สำนึกของเธอให้ได้ไม่มีใครเหนือใครเพราะทุกคนคือหนึ่งเดียวกันกับพระผู้สร้างเธอจึงจะได้สิทธิ์ความเป็นพลเมืองของ 5D หรือ Dimension ที่สูงกว่า แน่นอนมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแม้ว่าพวกเธอจะตื่นรู้แล้วก็ตามเพราะจะมีคลื่นความถี่ต่ำหรือพลังงานลบที่จะคอยเหนี่ยวรั้งฉุดกระชากลากดึงเธอไว้ทำให้พวกเธอบางคนไม่อาจหลีกหนีพลังงานความถี่ต่ำเหล่านี้ได้และเราไม่อาจปฏิเสธความจริงข้อนี้ได้เพราะเหตุนี้เองจึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พวกเธอบางคนต้องตัดสินใจว่าจะหยุดพอแค่นี้หรือจะไปต่อเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายถ้าเธอไม่ไปต่อนะนอคือสิทธิ์อันชอบธรรมของเธอและเธอก็อาศัยในมิติ 3D คลื่นความถี่เดิมต่อไปฉันขออวยพรให้เธอโชคดีถ้าเธอตัดสินใจไปต่อ เมื่อโลกเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่แล้วเธอจำเป็นต้องเคลียร์พลังงานลบและปมที่ติดค้างภายในใจให้เร็วที่สุดต้องมีสติเข้มแข็งรู้เท่าทันอารมณ์ความคิดตนเองที่มากระทบใจ แน่นอนไม่มีใครสามารถห้ามความคิดไม่ให้คิดได้หรอกนะแต่การรู้เท่าทันความคิดเป็นการตัดวงจรคลื่นความถี่ต่ำได้ในขณะนั้นอย่างฉับพลันและให้รักษาคลื่นความสั่นสะเทือนให้สูงอย่างสม่ำเสมอ มีสติกับปัจจุบันขณะจึงเป็นเรื่องสำคัญกล่าวคำขอบคุณบ่อยๆให้อภัยกันเองและผู้อื่นและมีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นเห็นอกเห็นใจกับพวกเขาเหล่านั้นโฟกัสรับผิดชอบงานในชีวิตประจำวันด้วยสติรู้เท่าทันด้วยความเข้มแข็งอ่อนโยนไม่ว่าพลังงานลบจากภายนอกจะพยายามโจมตีเธอเท่าไหร่ก็ตามฉันมักจะย้ำเสมอเรื่องในการมีสติกับปัจจุบันขณะเพราะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่ป้องกันคลื่นความสั่นสะเทือนที่ต่ำเธอจำแค่ว่าให้รู้เฉยๆแค่นั้นผ่อนคลายไม่ต้องตามอารมณ์ที่มากระทบใช้ชีวิตประจำวันด้วยสติและคลื่นความถี่ที่สูงปฏิบัติอย่าง งีบ สำคัญมากเลยทีเดียวจำเป็นต้องนั่งสมาธิทุกวันก่อนนอนก็ได้พวกเธออาจจะไม่มีเวลาเพราะติดภาระงานประจำวันแต่การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะก็ถือเป็นการทำสมาธิไปในตวะแล้วที่รักฉันจะบอกว่ามันยังไม่พอหรอกนะต้องนั่งสมาธิด้วยดื่มน้ำสะอาดให้มากขึ้นหน่อยทานเนื้อสัตว์ให้น้อยลงหรืองดเลยจะยอดเยี่ยมมาก ฉันขอเป็นกำลังใจพวกเธอทุกคนเพราะพวกเธอคือส่วนหนึ่งของพระผู้สร้างพวกเธอทุกคนคือแสงสว่างและผู้สร้างสรรค์ฉันรักพวกเธอทุกคน